และวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมชมอุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกองค์แรกของโลกนะครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานี่เองนะครับ เนี่ยครับมาดูบรรยากาศกันเลยครับ ตรงนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะคล้ายๆเป็นรูปปั้นนะครับขององค์พระฤาษีนะครับ ซึ่งสถานที่จริงเนี่ยค่อนข้างจะกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมชม ก็มาดูเลยนะครับ สวยงามไม่ผิดหวังนะครับ แล้วก็ คงจะได้ ความประทับใจต่างๆกลับไปแน่นอนนะครับ คือนอกจาก รูปปั้นองค์ใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีรูปปั้น อื่นๆอีกค่อนข้างมากนะครับ ตรงนี้ก็มีพระฤาษีแล้วก็มีคือผมอะคิดว่าน่าจะเป็นยักษ์เนาะ เหมือนกับเป็นตัวละครใน วรรณคดีไทยหรืออะไรเนี่ยนะครับ มีค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้เหมือน จะเป็นยักษ์ที่บำเพ็ญเพียรหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เป็นรูปปั้นเสือ ตรงนี้เป็นองค์พระฤาษีเหมือนกัน ครับเดี๋ยวพอข้ามมาดูอีกฟากหนึ่ง ตรงนี้ก็น่าจะเป็น พญานาคแหละนะครับ องค์นั้นเป็น พระอินทร์หรือเปล่า ผมไม่ค่อยแม่นวรรณคดีไทยนะครับ ใครมีความรู้ก็แนะนำเข้ามาได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โซนนี้จะมี พระพุทธรูป ค่อนข้างเยอะเลยครับ ตรงนี้มา แนวทางจีนนะครับ เหมือนเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีเสือด้วย ตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ น่าเคารพ เหมือนกันนะครับ ก็มา กราบไหว้บูชากันได้นะครับ ตรงนี้เป็นพระพิฆเนศ สีชมพูอ่อนๆคือจะมีเยอะแยะนะครับ ภายในเนี่ยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนี้เป็น พระพุทธรูปนะครับ องค์เล็กองค์ใหญ่ ก็ ใคร อยากมาเที่ยวนี่มาเที่ยวได้เลยนะครับ ที่สุพรรณบุรีครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับอันวันนี้บ๊ายบายก่อนนะครับ